สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์สยองขวัญแนวดราม่าจิตวิทยาสุดจิตตก ที่เป็นเรื่องราวของนักแสดงสาวคนหนึ่งที่ตระเวนตามออดิชั่นตามสถานที่ต่างๆ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงตัวเอง เธอนั้นได้พบเจอทั้งคนดีและคนไม่ดี และเรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่ทำให้เธอนั้นต้องเครียดและกดดันอย่างถึงขีดสุด จนกระทั่งในวันหนึ่งได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเธอทำให้นิ้วของเธอนั้นฉีก และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดสยองที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Eat เรื่องราวได้เริ่มต้นที่บริษัทโฆษณาแห่งหนึ่ง ได้มีหญิงสาวผมบลอนด์ที่มีชื่อว่าโนเวลล่ามาเข้าคิวเพื่อรอออดิชั่นงานแสดงของบริษัท โนเวลล่าในตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นนั้น เธอเคยเป็นถึงนักแสดงโฆษณาดาวเด่น ที่ใครๆก็ต่างต้องการตัวเธอนำไปเล่นโฆษณาของพวกเขาทุกคน แต่นั่นมันเป็นเพียงแค่อดีต เพราะด้วยอายุที่มากขึ้นแล้ว และรูปร่างที่ไม่ได้ผอมเพรียวเหมือนแต่ก่อน ซึ่งนั่นก็ทำให้โนเวลล่าไม่มีงานโฆษณามาเป็นเวลานานมากแล้ว เธอได้ตระเวนออดิชั่นงานไปตามที่ต่างๆ จนกระทั่งมาถึงบริษัทโฆษณาแห่งนี้ โนเวล่าได้พบเจอกับเพื่อนในวงการเดียวกันที่มีชื่อว่าเทซี่ ที่เข้ามาออดิชั่นงานที่เดียวกันกับเธอ ทั้งสองคนได้นั่งลงพูดคุยกัน และเทซี่นั้นได้พูดจาเยาะเย้ยถากถางโนเวล่าอยู่ตลอดเวลา ถึงเรื่องที่เธอทั้งแก่และอ้วนไม่เหมือนสมัยก่อน มิหนำซ้ำตัวเทซี่นั้นยังถูกเรียกตัวไปออดิชั่นก่อนโนเวล่าแบบเฉพาะเจาะจง ทั้งๆที่โนเวล่ามาถึงที่นั่นก่อน และก็เป็นไปตามคาดเทซี่ได้งานนี้ไปอย่างง่ายดาย ในตอนนี้นั้นโนเวล่าทั้งโกรธและเครียดและกดดันทุกๆอย่าง เพราะทุกๆที่ที่เธอไปไม่มีใครมอบหมายงานให้เธอเลย แถมเจ้าของห้องเช่าที่เธอพักอาศัยอยู่ ก็ยังมาทวงหนี้ค่าเช่ากับเธอทุกวัน ในระหว่างทางที่โนเวล่าขับรถเพื่อที่จะกลับบ้าน เธอได้นั่งเหม่อลอยจนเผลอกัดนิ้วของตัวเอง จนเป็นแผลฉีกขาด แต่โนเวล่าก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันต่อ และปล่อยมันทิ้งไว้แบบนั้น ตกกลางคืน โนเวล่าได้ออกไปเที่ยวผับกับเพื่อนนักแสดงของเธออีกคน ที่มีชื่อว่าแคนดิส ทั้งสองคนได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการแสดง รวมไปถึงเรื่องที่โนเวล่านั้น ไม่มีงานแสดงมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา โนเวล่าที่เมาหนักและตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เธอพบว่าแผลของตัวเองนั้นมันฉีกขาดมากไปกว่าเดิม แต่โนเวล่าก็ยังไม่เอะใจอะไร แต่ในขณะที่เธอกำลังขับรถเพื่อไปออดิชั่นเหมือนเช่นทุกวันที่เคยทำ โนเวล่าได้จ้องมองแผลบนนิ้วของเธอ ก่อนที่จะใช้ปากกัดแผล เพื่อหวังจะกัดเนื้อตรงส่วนที่ฉีกออก แต่เป็นเพราะว่าเธอกำลังทำตอนขับรถอยู่ แทนที่เนื้อของเธอนั้นจะหลุดออกแค่ช่วงที่เป็นแผล แต่มันกลับฉีกลากยาว จนมาเกือบถึงข้อมือของเธอเลย โนเวล่ารีบกลับบ้านด้วยความตกใจอย่างสุดขีด เพื่อที่จะทำแผลที่มีเลือดไหลออกมาไม่ยอมหยุด และไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตาม โนเวล่ากลับรู้สึกที่อยากจะลองกินเนื้อที่เพิ่งหลุดออกมาจากนิ้วของเธอ เธอได้กัดกินมันเข้าไปอย่างอร็ดอร่อย จากนั้นโนเวล่าก็สลบไป เพราะเสียเลือดเป็นอย่างมาก โนเวลล่าได้สติกลับขึ้นมาที่โรงพยาบาล ซึ่งในระหว่างนั้นก็ได้มีหมอเดินเข้ามาหาเธอ และบอกกับเธอว่า ผมเป็นจิตแพทย์ ต่อจากนี้คุณจะต้องไปพบกับผมทุกอาทิตย์ แต่โนเวลล่าก็ให้การปฏิเสธไป พร้อมบอกเหตุผลกับหมอว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตาย แต่ฉันโดนกระป๋องบาดมือ ซึ่งจิตแพทย์ก็สวนโนเวลล่ากลับไป ว่าแผลที่แขนของคุณนั้นมันเป็นรอยกัด และที่ฟันและปากของคุณก็มีเศษเนื้อของตัวเองติดอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปพบกับผมทุกอาทิตย์ โนเวล่านั้นรู้ดีทุกอย่างว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไป แต่ที่ต้องโกหกหมอเรื่องจิตแพทย์นั้น เป็นเพราะค่ารักษาพยาบาลที่ค่อนข้างสูง แต่ในตอนนี้ตัวเธอแทบจะไม่มีเงินติดตัวเลย ในระหว่างที่โนเวล่ากำลังนั่งกลุ้มใจอยู่นั้น อยู่ๆก็มีผู้ชายที่มีชื่อว่าแบดจากบริษัทหนังแห่งหนึ่ง ที่เธอได้เคยยื่นใบสมัครเอาไว้ ได้ติดต่อเข้ามาหาโนเวล่าเพื่อให้เธอไปออดิชั่นงานแรก แค่เข้าฉากง่ายๆสามฉาก แลกกับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ถึงแม้โนเวล่าจะหมดอาลัยตายอยากที่สุดในชีวิต แต่เธอก็ยังต้องการเงิน เธอจึงรีบตอบตกลง และเริ่มจัดการกับตัวเองทันที สภาพร่างกายของเธอในตอนนี้โทรมสุดๆ เธอได้เริ่มตัดเล็บทาเล็บ และกำจัดขนตามตัว ก่อนที่โนเวล่านั้นจะเหลือบไปเห็นแผลที่บวมและฉีกออกมา เธอจ้องมองแผลนั้นและเริ่มกัดกินมันต่อทันที ก่อนที่จะถูกเจ้าของห้องเช่า และแคนดิสเพื่อนสนิทของเธอเข้ามาขัดจังหวะเอาไว้ แคนดิสได้ชักชวนโนเวล่าให้ออกไปเที่ยวด้วยกันเหมือนเช่นเคย แต่ในคืนนี้ต่างออกไป โนเวล่าได้เจอกับหมอไซมอนที่เป็นจิตแพทย์ พวกเขาคุยกันได้อย่างถูกคอ และตกลงที่จะแลกเบอร์กันเอาไว้ ชีวิตของโนเวล่าในตอนนี้นั้นเหมือนทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่น่าเชื่อ เธอได้งานทำงานแรกหลังจากที่พยายามมานานหลายปี ได้พบคนดีๆเข้ามาภายในชีวิต โนเวล่ากลับมาถึงบ้านด้วยรอยยิ้ม และแผลที่เท้าของเธอก็เริ่มฉีกออกมามากกว่าเดิม เธอจึงเริ่มลงมือกัดกินมันอีกครั้ง โดยที่ครั้งนี้นั้นไม่มีใครห้ามเธอได้อีกแล้ว ครั้งนี้โนเวล่าไม่ได้กินแค่ชิ้นเนื้อเล็กๆ หรือแผลที่ฉีกออกมาเท่านั้น แต่เธอกัดกินนิ้วเท้าของตัวเอง จนนิ้วของเธอหายไปถึงสามนิ้ว เหลือแต่กระดูกโผล่ออกมาเท่านั้น โนเวล่าลืมไปว่าพรุ่งนี้มีงานออดิชั่นที่เธอต้องนัดเอาไว้ เธอจึงจำเป็นต้องฝืนสังขารตัวเองออกไป และเมื่อไปถึงสถานที่ออดิชั่น โนเวล่าพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะแสดงและได้รับมอบงานนี้ แต่พวกเขาทุกคนกลับหัวเราะเยาะเธอและบอกกับโนเวล่าว่า เธอไม่ได้อ่านรายละเอียดของงานหรอ เราไม่ได้ต้องการนางเอก เราต้องการแค่คนร้องครวญครางเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้โนเวล่าโมโหมาก แล้วขว้างแก้วกาแฟใส่พวกเขาก่อนที่จะเริ่มเดินจากไป โนเวล่าได้โทรไปหาหมอไซมอนที่ได้เจอกันในผับ ก่อนที่เธอจะต้องผิดหวังอีก เพราะโนเวล่าได้มารู้ความจริงว่าหมอไซมอนนั้นไม่ได้เข้ามาตีสนิทเพราะว่าชอบเธอ แต่เขาเป็นจิตแพทย์ในเคสของเธอตั้งหาก และที่เขาเข้ามาตีสนิทกับเธอนั้น ก็เป็นเพราะว่าอยากจะรักษาอาการทางจิตของโนเวล่า แต่ต่อมาหมอไซมอนได้มาบอกความจริงกับโนเวล่าอีกทีนึงว่า ในตอนแรกผมแค่อยากจะช่วยคุณ แต่หลังจากที่ผมได้พบกับคุณแล้ว ได้คุยกับคุณแล้ว มันทำให้ผมชอบคุณขึ้นมาจริงๆ และผมไม่ได้มองว่าคุณบ้าหรืออะไรทั้งนั้น ผมแค่อยากจะช่วย อยากให้คุณอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป เพราะว่าสำหรับผมแล้ว โลกใบนี้มันจะดีกว่า ถ้ามันมีคุณอยู่ด้วย โนเวล่าที่ได้ฟังแบบนั้นทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเป็นอย่างมาก และยิ้มออกมาได้ หมอไซมอนจึงได้ชวนเธอออกไปกินข้าวด้วยกัน ตกตอนเย็นในระหว่างที่โนเวล่ากำลังเตรียมตัว เพื่อที่จะไปกินข้าวเย็นกับหมอไซมอน แคนดิสได้แวะเข้ามาหาเธอ แล้วสังเกตเห็นว่าตามร่างกายของโนเวล่ามีแผลขนาดใหญ่ และมันเริ่มที่จะติดเชื้อแล้ว เธอถามโนเวล่าด้วยความเป็นห่วงและหวังดี แต่กลับถูกโนเวล่าต่อว่าด้วยคำพูดที่รุนแรง ว่าแคนดิสนั้นชอบมาจู้จี้เรื่องของเธอ และชอบสั่งให้เธอทำนั่นทำนี่ทำให้แคนดิสรู้สึกโกรธมากและเดินออกจากห้องไป โนเวล่าที่รับฟังคำเตือนของแคนดิสจึงเริ่มพยายามทำความสะอาดแผลของตัวเอง ที่ในตอนนี้นั้นมันติดเชื้อและเป็นหนองเวอะหวะ จนดูน่ากลัวมากเกินไป โนเวล่าจ้องมองมันและกัดกินมันจนเกลี้ยง ทั้งเลือดและน้ำหนองรวมไปถึงเนื้อของตัวเอง โนเวล่านั้นรู้ตัวดีแล้วว่า เธอเสพติดเนื้อของตัวเอง โนเวล่าได้ออกไปรับประทานอาหารเย็นกับหมอไซมอน ก่อนที่จะไปต่อที่บ้านของเขา และจบลงบนเตียงอย่างเร่าร้อนและมีความสุข เมื่อกลับมาถึงที่บ้านในตอนเช้า โนเวล่าได้พบกับแคนดิสที่มานั่งรอเธออยู่ทำให้คนทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกัน แคนดิสได้ขอโทษโนเวล่าและชวนเธอไปกินข้าวด้วยกัน แต่โนเวล่าปฏิเสธเธอ และบอกถึงเรื่องที่เธอคบหาอยู่กับหมอไซมอน และถึงแม้มันจะทำให้แคนดิสงอนเธอหน่อยๆ แต่ถ้ามันทำให้โนเวล่ามีความสุข เธอก็ขอให้โนเวล่าโชคดี โนเวล่าได้ตัดสินใจไปหาหมอไซมอนที่ทำงานของเขา ก่อนที่เธอจะได้พบกับเทซี่ คนที่มักจะมาออดิชั่นพร้อมกันกับเธอ และมักจะแย่งงานเธอไปเป็นประจำ เทซี่ได้ถามโนเวล่าว่า นี่เธอพยายามฆ่าตัวตายใช่ไหม ถึงได้มาอยู่ที่นี่ ฉันเองก็เคยฆ่าตัวตายเหมือนกัน ทั้งคู่ได้พูดคุยกันสักพัก และนั่นก็ทำให้โนเวล่ารู้ความจริงว่า จริง ๆ แล้วหมอไซมอนไม่ใช่คนดี แต่เขามักจะเลือกคนไข้ที่พยายามฆ่าตัวตาย โดยดูจากหน้าตา คนไหนที่เป็นหญิงสาวหน้าตาดี เขาก็ทำแบบเดียวกันกับทุกคน คือคุยกับพวกเธอทำให้พวกเธอนั้นรู้สึกดี และนอนกับพวกเธอทุกๆคน ทั้งโนเวล่าและเทซี่ต่างก็คือเหยื่อของหมอไซมอนที่ถูกเขาหลอกฟัน ซึ่งนั่นก็ทำให้โนเวล่ารับไม่ได้อย่างแรง เพราะเธอคิดว่าหมอไซมอนคือคนที่ใช่สำหรับเธอแล้วตอนนี้ เธอหลงรักเขาและไม่อาจทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ โนเวล่าขับรถกลับมาบ้านด้วยความเสียใจอย่างสุดขีด เธอแกะผ้าพันแผลของตัวเองออก และเริ่มกัดกินแผลอย่างบ้าคลั่ง จนเลือดอาบไปทั่วทั้งตัว แคนดิสที่แวะมาหาโนเวล่าในช่วงนั้นพอดี จึงได้เห็นสิ่งที่โนเวล่ากำลังทำอยู่ เธอจึงชกไปที่ใบหน้าของโนเวล่าอย่างแรง จนโนเวล่าสลบไป จากนั้นก็จับเธอมัดเอาไว้ เพื่อไม่ให้เธอกัดกินตัวเองได้อีก แคนดิสได้บอกกับโนเวล่าว่า เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องทุกอย่างให้กับเธอเอง จากนั้นเธอก็เดินออกไปด้วยท่าทีที่โกรธสุดขีด โดยในระหว่างนั้น คุณหมอไซมอนได้โทรเข้ามา และอธิบายเหตุผลกับโนเวล่าว่า ทุกอย่างที่เซซี่เล่าเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด เธอเป็นคนไข้ของผมมาสองปีแล้ว เธอเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งที่เป็นพวกชอบโกหก ทุกๆ เรื่องที่เขาคุยกับเธอ หรือทุกๆ เรื่องที่เธอคุยกับใคร ทั้งเรื่องงานแสดง เรื่องฆ่าตัวตาย ทุกเรื่องคือเรื่องโกหกทั้งหมด เพราะแบบนั้นเขาจึงต้องมารักษากับผมยังไงล่ะ โนเวล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกได้ทันทีเลยว่าแคนดิสกำลังจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งแคนดิสนั้นได้ตรงเข้าไปหาหมอไซมอนพร้อมกับปืน และหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็กลับมาพร้อมกับห่อผ้าขนาดใหญ่ โดยมีร่างกายของหมอไซมอนที่ถูกยิงกลางหน้าผาก นอนตายอยู่ภายในนั้น ภาพที่โนเวล่าได้เห็นนั้นทำให้เธออาละวาดและพุ่งเข้ามาทำร้ายแคนดิส เจ้าของห้องเช่าที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงรีบตรงเข้ามาดู ก่อนที่จะได้พบกับศพของหมอไซมอน แคนดิสที่ไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจยิงเจ้าของห้องพัก จนสมองกระจายไปทั่วทำให้โนเวล่าสติแตกมากขึ้นไปอีก เธอช็อกกับภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้า ถึงแม้เจ้าของห้องพักนั้นจะขี้บ่น แต่เขาก็ดีกับเธอมาโดยตลอด และไม่เคยไล่เธอออกไปจากที่นี่สักที หมอไซมอนก็ไม่ได้หลอกเธอจริงๆ โนเวล่าจึงได้ถามแคนดิสว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงต้องทำให้ชีวิตของฉันเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นอยู่แล้ว แคนดิสจึงรู้สึกเสียใจที่โนเวล่ารู้สึกแบบนั้นกับเธอ เธอจึงได้บอกกับโนเวล่าว่า ฉันรักเธอและอยากจะปกป้องเธอ จากนั้นก็หันปากกระบอกปืนให้กับโนเวล่าเพื่อให้โนเวล่าลั่นไกใส่ตัวเอง โนเวล่าได้ตัดสินใจลั่นไกใส่แคนดิสจนทำให้เธอตายไปด้วยอีกคน ในตอนนี้นั้นสติของเธอหลุดออกหมดแล้ว เพราะไม่เหลืออะไรอีกแล้วในชีวิต ทั้งเรื่องของงาน การแสดง ความรัก หรือแม้กระทั่งเพื่อนคนสุดท้าย โนเวล่าเดินตรงดิ่งไปที่ห้องครัว และหยิบมีดขึ้นมาแทงเข้าที่หน้าอกของตัวเอง จากนั้นก็ควักหัวใจของตัวเองออกมา และกัดกินมันอย่างมีความสุข และขาดใจตายไปพร้อมกับรอยยิ้มของเธอ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ สุดๆแบบทุกฉากทุกตอน เรียกได้ว่าอร่อยอร่อยจนเลือดสาดมาก สำหรับคนที่ใจไม่แข็งพอ ผมแนะนำให้ข้ามเรื่องนี้ไปก่อนเลยครับ ฟังแค่สปอย ส่วนตัวหนังค่อนข้างที่จะหาดูยากมาก และหากใครอยากพิสูจน์จิตใจของตัวเอง ก็สามารถเชิญได้ที่เว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่งได้เลยครับ มีให้ดูจนครบ เอาให้หลอนติดตากันไปข้าง ตัวของโนเวล่าเองนะครับกำลังจะป่วย และเริ่มกัดกินตัวเองเพราะความเครียดที่สะสมมา แต่ที่ป่วยยิ่งกว่าก็คือสังคมครับ และคนรอบข้างของเธอตั้งหาก ลองคิดภาพตามดูนะครับว่าคนที่มีปัญหาทางจิตอย่างรุนแรงอยู่แล้ว แต่กลับต้องมาเจอเหตุการณ์แย่ๆที่ถาโถมเข้ามาไม่ยอมหยุด ทั้งเรื่องงาน เรื่องเพื่อน เรื่องคนที่ตัวเองรัก เพราะงั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่โนเวล่าจะออกอาการสติแตก และเริ่มกัดกินตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ การทำแบบนั้นของเธอทำไปเพื่อระงับอาการป่วย แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครรักษาเธอได้ เพราะทุกคนและสังคมก็ป่วยเหมือนกันกับเธอ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Eat หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ